โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ในเรื่องของการหาแรงลัพธ์เมื่อมีแรงกระทำมากกว่าสองแรงนะครับ อ่ะ อันนี้มันก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับ เดี๋ยวครูจะสมมุติสถานการณ์มานะครับ ก็คือตอนนี้ครูมีลูกกลมๆนะครับ มวล M นะครับ วางอยู่นะครับ แล้วมีแรงนะครับมากระทำนะครับ อ่ะ มีแรงที่หนึ่งนะครับ ดึงไปข้างบนครับ เป็น A นะครับ นะ ดึงไปข้างบนนะครับ แล้วมีแรงที่สองครับ ดึงมาข้างล่างครับ B ครับ แรงที่สามครับ กระแทกเข้าตรงนี้เลยครับ C นะครับ มีสามแรงมากระทำนะครับ อย่างนี้นะครับ มีสามแรงมากระทำนะครับ อ่ะ ใจดีหน่อยครับ ระบุเซตามาให้นะครับ คือมุมเซตา แนวที่ B กระทำต่อ C เป็นมุมเซตานะครับ นะการหาแรงลัพธ์ทำได้ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนะ นักเรียนจะต้องนะครับ นักเรียนจะต้องนำแรงนะครับ แรงเนี่ยที่เธอเห็นในรูปเนี่ยครับ ไปใส่ในแกน x y ก่อนนะครับ อ่า เราวาดแกน x y ก่อนครับ นี่คือแกน y นะครับ นี่คือแกน x นะครับใส่ในแกน x y ก่อนครับ ถอด ถอดมาเลยครับ ถอดแรงมานะครับ ถ้าในหนังสือหรือโจทย์เนี่ยเขาก็จะบอกแนวแรงมาอยู่แล้วนะครับ บอกขนาดผู้ขนาดของแรงมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรานำแรงเข้ามาวาดใส่เลยครับ นะ มวลนี้มีแรงกระทำคือ M อ่า มวล M เนี่ยมีแรงกระทำเป็น A นะครับ มีทิศตั้งนะครับ A B นะครับ B เฉียงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เฉียงตรงๆหน่อยปึ๊บให้มันเหมือนกันแมบครับปึ๊บ B มาทางนี้ส่วน C มาทางไหนครับ C มันพุ่งเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ พุ่งเข้าตรงนี้นะครับ มันก็คือมาทางไหนเอ่ย มันก็มาทางฝั่งนี้ใช่ปะเอาหางต่อหางกันนะครับ นี่จับเข้ามาในแนวแกน x y ครับนี่ เขียนอะไรไหมครับอ่าลืมเขียนตรงนี้อีกหน่อยนึงเซตาครับ นี่ครับเซตา จากรูปนะครับถ้าให้เดานักเรียนลองเดาที่ว่า วัตถุเนี้ยนะครับจะมีแรงลัพธ์ไปทางไหนครับ โอ้เท่าที่ดูเนาะ แนวแรงมาทางนี้หมดเลยเนาะ นะครับวัตถุน่าจะไปครับแรงลัพธ์น่าจะมาประมาณตรงนี้ใช่ไหม จริงหรือเปล่านะครับเราเป็นนักฟิสิกส์เนาะ เราก็ต้องหาหามันให้ได้นะครับ นี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราไปขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองขั้นที่สอง ปึ๊บขยับนิดนึง กล้องครูก็จะงอกแงกงอกแงกหน่อยนะครับ อ่า ขั้นที่สองครับ สอง นะครับ เขาบอกว่า ให้ นะครับ แยกนะครับ เวกเตอร์นะครับหรือแยกแรงนะครับ แยกแรงนะครับ เข้า แกน x และ แกน y จากรูปนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีอยู่แรงหนึ่งครับที่มันไม่ได้อยู่ในแนวแกน x y นะครับ A อยู่ในแนวแกน x y ละนะครับนะ A อยู่ในแนวแกน y ใช่ไหมครับ C อยู่ในแนวแกน x เหลือแรงเลยครับ แรง B นะครับ B ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x y นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทำกันนะครับให้อยู่ในแนวแกน x y ให้ได้นะครับ อ่ะครูขอ ใช้ ดินสอเดี๋ยวขอเปลี่ยนเมจิกก่อน อึ๊บ เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ แหมชมพูเลย เหลือ B นะครับเราต้องการการแยกแรง B ออกครับสลายร่างมันนะครับ โดยที่ B นะครับ จะ ไปอยู่ในแนวแกน x นะครับ ตัวหนึ่งนะครับและก็ B เนี่ยจะอยู่ไปในแนวแกน y ตัวหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวครูจะ ทำตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เฉพาะ B นะ นะครับ นี่คือ B นะครับ ซูมไม่ออกมานะครับให้เห็นนะครับเซตา B นะครับที่ไปในแนวแกน x นะครับ นี่เวกเตอร์นี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น B นะครับ B มันจะมีกฎอยู่นะครับเมื่อเราแยกเวกเตอร์นะครับ ออกนะครับไปยัง ทับมุมเซตาก็คือ แยกเวกเตอร์นะครับแยกออกเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยไปอยู่มุมเนี้ยนะครับทับมุมเซตาปิดมุมโค้ดนะครับปิดมุมคือ close นะครับ close ก็คือ cos นะครับวิธีการจำ close cos นะครับเซตานี่นะครับและเวกเตอร์ที่แยกออกมาตรงนี้นะครับหรือแรงที่แยกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเปิดนะครับเปิดจากมุมที่เราทราบค่าก็จะเป็น b sin เซตานี้และเวกเตอร์นี้ก็แรง b ก็จะหายไปนะครับเห็นไหมครับอ่ะเพิ่มเติมให้นะครับเพิ่มเติมให้ตรงนี้นิดนึงนะครับเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือเวกเตอร์ b เนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับถ้าเรานำนำ b sin เซตากับกับ b cos เซตามารวมกันครับมันก็จะได้เป็น b เหมือนเดิมก็คือสมมุติว่าเรามีแรง b กับแรง b cos นะครับเซตานะครับกับ b sin เซตานะครับนะเราทำการรวมเวกเตอร์กันตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับงั้นเราทำการหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับก็คือการรวมเวกเตอร์นั่นเองนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เธอที่ที่ที่เธออาจจะไปดูมานะครับนะครับอันนี้มันคือมันคือเอ่อเวกเตอร์ที่เราแยกออกมาใช่ไหมครับงั้นเราจะรวมเวกเตอร์เนี่ยครับมันเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นการรวมเวกเตอร์นะครับเพื่อให้ได้เวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยครับนะครับมันก็เหมือนเรามีสามเหลี่ยมนะครับโดยใช้ถ้าเกิดเราเอาหางของหางต่อหัวนะครับมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ครับอ่าเราลองดูเนาะก็คือเป็นรูปนี้ครับเอาหางมาต่อหัวก็คือตรงนี้นะครับอันนี้ b cos theta อันนี้เป็น b sin theta นะครับตรงนี้ก็คือเป็นแรงลัพธ์ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับเป็นแรงลัพธ์นะครับที่เราจะหานะครับคือด้าน b นะครับซึ่งอันนี้มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับมันก็จะตรงตามทฤษฎีพีทาโกรัสก็คืออะไรครับ b จะมีค่าเท่ากับ square root ด้าน a กับด้าน b ด้าน a ในที่นี้เป็นอะไรนะเป็นอ่าเราให้ a จะเป็นตรงนี้ก็ได้เป็น b ทั้งหมดนะครับ cos เซตาทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับอะไรเอ่ย b นะครับ sin เซตานะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะครับในในใน square root นะครับ b กับ b เหมือนกันใช่ไหมครับ b กับ b เหมือนกันเนาะดึงออกมาได้นะครับดึงออกมาได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องยกกำลังสองด้วยนะก็จะเหลือเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็น square root b กำลังสองนะครับ นะครับ cos ทั้งหมดนะครับทั้งหมดวงเล็บใหญ่ cos เซตายกกำลังสองบวก sin เซตาทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ วงเล็บปิดนะครับวงเล็บใหญ่ปิดนะครับ นี่ใกล้จะหมดกระดาษละ ซึ่ง ทฤษฎีพีทาโกรัสกล่าวไว้ว่า cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ นะครับหมดเนี่ยครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับลองไปเปิดดูนะครับ มันก็จะเหลืออะไรครับ มันก็จะเหลือ b เท่ากับ square root b กำลังสอง นะครับ นี่เห็นไหม b กำลังสองนะครับ เราก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้เป็น b เท่ากับ b เห็นไหมครับก็คือเป็นเวกเตอร์ b เหมือนเดิมนั่นเอง นะครับพอเข้าใจยัง นะครับพอจะเข้าใจไหม อันนี้คือการแยกเวกเตอร์นะครับ อ่ะทีนี้ มาต่อกัน เมื่อเราแยกเวกเตอร์นะครับเข้าแนวแกน x y ก็คือเวกเตอร์ไหนที่มันหรือเอ้ยแรงลัพธ์แรงไหนนะครับแรงตัวไหนนะครับ ที่มันมันไม่อยู่ในแนวแกน x y นะครับก็ทำการ จัดการมันเข้าไปซะนะครับอ่ะครูขอวาดใหม่นะครับ อ่ะ x y นะครับเมื่อกี้เนาะ ครั้งที่สองเขาบอกว่าอะไรนะ แนวแกน x y ใช่ไหม ก็คือ y นะครับ x นะครับ เมื่อกี้เราได้แรงอะไรมั่งนะครับ เราได้แนว A อยู่นี่ C อยู่นี่ นะครับ B เราเราทำการ ย่อยสลายมันไปแล้วนะครับแยกเป็นสองแรงก็คือแรงอะไรครับ แรง C ที่อยู่ตรง เอ้ยแรง B ที่อยู่ตรง C ใช่ไหมครับ นี่ตัวนี้ก็คืออะไรครับ B ปิดมุมที่เราทราบค่าคือ cos theta นะครับ นี่ เห็นไหม B cos theta เห็นไหมครับ นะ แล้วตัวล่างครับก็คืออะไรครับ B sin theta เห็นไหมเหลือแค่นี้ นะครับ ขั้นตอนที่สามเขาบอกว่าไงครับ สามบอกว่าขั้นตอนที่สามบอกว่า ให้นะครับ ให้ หา ผลรวมนะครับ ผลรวม ของแรงนะครับ ในแนว ในแนวขอโทษทีนะครับเขียนภาษาไทยแนว แกน x และ ผลรวม ของแรง ในแนวแกน y ก็คือหา sum ของแรงในแนวแกน x นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ sum ของแรงในแนวแกน y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหานะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะ หา x ก่อน เดี๋ยวครูจะหา x ให้ดูก่อน หา sum x นะครับ นักเรียนดูแนวแกน x ครับ แนวแกน x มีอยู่สองแรงใช่ไหมครับ ที่กระทำอยู่ในแนวแกน x ก็จะมีแรง C กับแรง B นะครับ C กับ B ซึ่ง C กับ B ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าแรงสองแรงนะครับ ที่อยู่ในแนวแกน x ไปในทิศทางเดียวกันก็ให้มาบวกกัน ก็คืออะไรครับ ผลรวมของแรงแนวแกน x ก็จะมีแรง B cos เซตาบวกกับ C นะครับ ผลรวมของแรงแนวแกน x นะ ผลรวมของแรงแนวแกน y อ่ะคืออะไรครับ นี่ครับ A ขึ้นข้างบน B ลงข้างล่างนะครับ มันสวนทางกัน เพราะฉะนั้นก็เอามาลบกันครับ A ลบ B sin เซตานะครับ ถ้าเป็นโจทย์จริงๆ เขาจะบอกตัวเลขมา นักเรียนจะได้ค่าของตัวเลขมานะครับ ในพจน์นี้นะครับ สองพจน์นี้ ทีนี้ขั้นตอนที่สี่ครับ เมื่อได้ เมื่อได้ ข้อสี่ครับ เมื่อได้แรงนะครับ ในแนวแกน x และ y มาแล้ว ให้มาหาแรงลัพธ์นะครับ ก็สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุตินะ สมมุตินะครับ ว่านะครับ ได้ได้ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ได้ผลรวมของแนวแกน x เป็นแบบนี้มาทางนี้นะครับ มาทางนี้นะ ส่วน y นะครับ อยู่ทางนี้ นี่ สังเกตว่า y กับ x แกนมันเป็นแกนตั้งฉากกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการหาแรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์นะครับนะครับ การหาแรงลัพธ์นะครับ ถ้าเราใช้วิธีการหางต่อหัว เราก็จะวาดใหม่ได้เป็นอะไรครับ ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นะครับนะ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือตรงนี้นะครับ มาทางนี้นะครับ แล้วเอา y มาต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือมุมฉากใช่ไหมครับคือมุมที่จะทำต่อกันทั้งสองใช่ไหมแรงลัพธ์คือตรงไหนแรงลัพธ์คือตรงนี้ นี่ เอฟ อาร์ เขาบอกว่า เมื่อเราหาผลรวมของแรงในแนวแกน x และในแนวแกน y ได้แล้ว แนวแกน x ไปทางไหนใช่ไหมครับเราเห็นแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเราดูนะครับมันมีแค่สองแรงแล้วนี่ใช่ไหมบนกับล่าง ถ้าเกิดแรงบนมันมีค่ามากกว่าแรงบนก็ชนะใช่ไหมครับอ่ะครูสมมุติว่าให้แรงบนชนะ ส่วน x โอ้ง่ายเลย x นะครับ x มันไปทางเดียวกันนี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่ได้ต้องมาทางนี้แน่นอน นะครับนี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหาแรงลัพธ์ นี่ เป็นสี่เป็นสามเหลี่ยมเลยครับพีทาโกรัสเนาะมุมฉากเพราะฉะนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็แทนค่าเลยครับดังนั้น เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับขนาดของมัน ทิศทางได้แล้วผิดขนาดก็คือ ผลรวมของแรงในแนวแกน x ยกกำลังสองบวกผลรวมของแรงในแนวแกน y ยกกำลังสอง นี่คือคำตอบ จบนะครับ จบเลย นะครับ นักเรียนก็จะหาแรงลัพธ์ได้นะครับ นะ นักเรียนสังเกตไหมครับเวลาพูดถึงเรื่องของแรงนะครับมันจะมีอยู่สอง สองสิ่งที่ครูมักจะพูดก็คือหรือควรจะต้องต้องจำไว้คือเรื่องของทิศทาง ทิศทางของแรงลัพธ์เนี่ยนะครับนักเรียนจะหาจากการคำนวณเนี่ยไม่ได้เลยนะครับนักเรียนจะต้องวาดรูปเท่านั้นนะครับต้องวาดรูปเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องวาดรูปออกมาให้ได้นะครับโจทย์จะเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วโจทย์มีหลากหลายกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับแรงมันมาได้ทุกทิศทุกทางครับและการหาแรงลัพธ์ที่มีแรงกระทำมากกว่าสองแรงเนี่ยนะครับนักเรียนนำกลับไปวนดูซ้ำๆได้เลยนะครับ นะครับ เพราะว่า มันสามารถหาได้มากกว่า สอง สามแรงอีกนะครับจริงๆแล้วมันหาได้ ทุกแรงเลยใช้ขั้นตอนนี้หมดเลยเดี๋ยวเราจะจะสรุปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูก่อนนะครับดูนะ คือไม่ว่าคุณอ่ะจะมีแรงกี่แรงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวคุณจะจำลองให้ดูว่ามีวัตถุอันนึงนะครับนี่ มวล M อันนึงเป็นที่รักของทุกคนนะครับ มีแรงกระหน่ำมาเลยครับแรงที่หนึ่ง A ครับ แรงที่สองกระชากออก B แรงที่สาม C แรงที่สี่เข้ามาตรงนี้ครับ D แรงที่ห้า E แรงที่หกครับนี่ F ยาวกว่าเขาเลยดึงออกมาตรงนี้ หาแรงลัพธ์ได้ไหมได้นะครับโดยใช้กระบวนการเมื่อกี้นะครับ สังเกตว่าแรงมันดูเหมือนสเปะสปะใช่ไหมครับแต่ถ้าเรา ใช้วิธีการครับขั้นที่หนึ่งคืออะไรครับ วาดแกน x y ก่อนเลย Y X นะครับ นำแรงสเปซสปะนี้ครับมาใส่ในแนวแกน x y ซะ อ่ะมีอะไรบ้าง A มันพุ่งลงใช่ไหมมันก็คือมาทางนี้ใช่ไหมครับคือ A นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา transfer ให้ดูนะครับ transfer ปึ๊บ แปลงล่างนะครับจับย้ายมานี่ นะครับจับย้ายมา ย้ายใส่นะครับย้าย ย้ายเข้ามานี้นะครับ A ลงข้างล่างนะครับ C ไปทาง B ไปไหน B มาทางนี้ C มาทางไหน C ลงมาทางนี้ ใช่ไหมครับ E อ่ะ E มาทางนี้ F ไปทางไหน F ไปทางนี้ D อ่ะ D เข้ามาทางนี้ก็คือพุ่งมาทางนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ E มาทางนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น E ก็โผล่มาทางนี้ใช่ไหมครับ นี่ อ่ะทีนี้เราก็ทำอะไรครับหามุมไง วัดมุมนะครับอ่าโจทย์อาจจะบอกมาว่า อันนี้เป็นเซตาอันนี้เป็นอัลฟาอ่าไฟอันนี้อาจจะเป็นมุมอะไรครับอ่าอันนี้เอาใหม่ก็ได้ เอาออกไปจะได้ชัดเจนนะครับ อ่า E ไม่เข้าแล้วนะ E ออกนะครับ ขอโทษนะครับเปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นอะไรครับ อ่าอัลฟาอย่างนี้ นะครับ ขั้นที่หนึ่งคือจับยัดใส่แกนขั้นที่สองคืออะไรครับ ขั้นที่สองก็คือ หนึ่ง นะขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สองคือ อะไรที่มันไม่อยู่ในแนวแกน x y ก็ทำการแยกแรงออกใช่ไหมครับ นะแยกแรงออก มีอะไรอยู่ในแกน x y แล้วบ้างมี A อยู่นี่ มี B อยู่นี่ มี F อยู่ทางนี้ อ่านี่ไม่ต้องยุ่งกับมันเพราะมันอยู่ในแนวแกน x y แล้ว มีอะไรที่ยังไม่อยู่ก็คือมี C C โจทย์บอกมาว่าไง โจทย์บอกมาว่า C ทำมุมเซตากับแกน y ใช่ไหมทำมุมเซตากับ A เพราะฉะนั้น C หนึ่งตัว นะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือเป็นอะไร ปิดมุมที่เราทราบค่าใช่ไหม C ตรงนี้ นะครับก็คือเป็น C C cos เซตาเห็นไหมครับก็คือเราแตก C มาทางนี้นะ นะครับแตก C C หายไปละนะ เราให้ C มาทางนี้นะครับ C ที่ปิดมุมมาทางนี้นะครับเวกเตอร์ย่อยตรงนี้ก็จะเป็น C cos แล้วอะไรครับเป็น C ที่อยู่ทางนี้กลายเป็น C sin เซตานะครับ มีอะไรอีก D ใช่ไหม D เราจะทำลายเราจะทำการแยกแรง D ออก แรง D ที่อยู่ในแนวแกน x คือ เรารู้มุมนี้คือมุมอะไรไฟใช่ไหม ไฟก็จะเป็นมุมที่อยู่ในแกน x ก็เป็น เป็น D cross phi ใช่ไหมครับ อ่ะแล้ว เศษส่วนหนึ่งของ D ก็ไปอยู่ในแนวแกน y ใช่ไหม โดนแบ่งภาคไปใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น D sin phi นะครับ E ก็เหมือนกัน E ส่วนหนึ่ง นะครับ เราเราโจทย์บอกว่า ไฟเอ่ออัลฟาคือมุมนะครับที่เราทราบค่าคือมุมนี้เพราะฉะนั้น E ที่อยู่ตรงนี้เป็น E cos อัลฟานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแตกมาอยู่ในแนวแกน x ก็จะกลายเป็น E sin อัลฟานะครับ นะครับ จากแรงเยอะๆวุ่นวายนะครับจะเหลือมันก็จะเหลือแรงที่อยู่ในแนวแกน x y โจทย์บอกว่าอะไรต่อครับไอ้โจทย์บอกว่า กระบวนการของเราทำไงต่อ ได้ ได้อะไร ได้ส่วนนี้แล้วไปขั้นที่สามใช่ไหม ที่สามคืออะไรหาผลรวมในแนวแกน x ใช่ไหมครับ แล้วผลรวมในแนวแกน y ใช่ไหม มีอะไรบ้างใช่ไหม x มีกี่ตัว x มีโอ้โห เยอะเลย x มี มี b ละหนึ่งละนะครับเอาตัวที่มันไปทางเดียวกันก่อน มี b หนึ่งละ มาทางนี้มีมี b แล้วมีอะไรอีก มี c sin เซตา บวก c นะครับ sin เซตาบวก d cos phi นะครับหมดแล้วนะที่มาทางเดียวกัน นะครับ แล้วที่ไปตรงข้ามล่ะ ก็คือเอามาลบลบอะไรบ้างตัวแรกเลยคือลบ f f ไปทางตรงข้ามใช่ไหม ลบอะไรอีกลบ e นะครับ ลบ e sin นะครับ อย่างที่บอกครับนักเรียนถ้าเป็นเป็นโจทย์จริงๆเนี่ยมันจะไม่มีตัวแปรนะมันจะเป็นตัวเลขเพราะนั้นนักเรียนไม่ต้องมาติดตัวแปรอย่างนี้ค่าตัวเหล่านี้จะกลายเป็นตัวเลขหมดนะครับแหมทุกคนแบบเดี๋ยวหลายคนจะตกใจโหอาจารย์ยากไปไหมเนี่ยมีแต่ตัวแปร ไม่ใช่นะครับถ้าเป็นโจทย์จริงๆมันจะเป็นตัวเลขนะครับ นี่ครูทำให้ดูเฉยๆนะอ่ะพิจารณาที่ผลรวมของ y ครับ y ฝั่งบวกครับข้างบนก็จะมีอะไรบ้าง มี e cos นะครับ อัลฟานะครับบวกกับ d sin phi นะครับ ฝั่งลบข้างล่างมีอะไรบ้างที่ดึงลงอยู่ก็มีลบ เห็นชัดๆเลยคือลบ a ใช่ไหมครับดึงลงมานะครับแล้วก็ลบ ร่างแยกของ c c cos เซตานะครับ เอ้ยโทษที นี่ครับ พอบวกลบกันแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่สองแรงครับนักเรียนมันก็จะเหลือแค่สองแรงนี้ ก็คือแรงอะไรครับแรง F ผลรวมนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ กับ อุ้ยขอโทษขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่มันก็จะเหลือเป็น เหลืออีกสองแรงคืออะไรครับ เอฟ เอ็กซ์ กับ F Y ใช่ไหมซึ่ง เอฟ เอ็กซ์ กับ F Y ออกจะออกมาแบบไหนครับ อาจจะออกมาแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม F Y นะครับแล้วก็อะไรครับ F X เหลือสองแรงก็นำมารวมกันใช่ไหมครับเพื่อหาแรงลัพธ์ใช่ปะ หาแรงลัพธ์ของมันใช่ไหมครับ หาแรงลัพธ์ ที่กระทำใช่ไหม ก็คืออะไรหางต่อหัวหัวต่อหางอะไรก็ว่าไปเนาะ นะครับ ก็จะได้แรงลัพธ์มาตัวนี้ เอฟ อาร์ ซึ่ง เอฟ อาร์ มีค่าเท่าไหร่ครับ R มีค่าเท่ากับ square root ผลรวมของ F X กำลังสองบวกด้วย F ผลรวมของ F Y กำลังสอง เห็นไหมครับ เห็นไหม ขั้นตอนก็เป็นอย่างนี้แหละครับขั้นที่หนึ่ง ครับ จับเข้าในแนวแกน x y ซะขั้นที่สอง นี่ครับ แรงไหนที่มันไม่อยู่ในแกน x y ทำการแยกแยกแรงซะ นะครับโดยที่ถ้าแยกเข้ามุมที่เราทราบค่า นะครับแยก ร่างแยกที่หนึ่งนะครับคือร่างแยกที่เข้ามาในมุมที่เราทราบค่าจะให้เป็น cos ส่วนร่างแยกที่สอง ที่แยกออกไปจากมุมที่เราไม่ทราบค่าก็จะกลายเป็นกลายเป็นไซน์เห็นไหมครับ นะครับพอขั้นที่สามครับเป็นไงครับ ขั้นที่สามก็ทำการ รวมผลรวมของแรงที่อยู่ในแนวแกน x กับแรงแนวแกน y กันโดยที่แรงที่ไปทางเดียวกันมาบวกกัน แรงที่ไปตรงข้ามก็เอามาลบนะครับยึดตามเส้นจำนวนเลยก็ได้ครับฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบก็จะเข้าใจง่ายขึ้น y ก็ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบก็จะเข้าใจง่ายขึ้น พอทำการรวมกันแล้วนะครับมันจะเหลือแรงแค่สองแรง เอฟ เอ็กซ์ กับ เอฟ วาย ซึ่งเราไม่รู้ครูไม่รู้ว่าแรงไหนมันชนะเพราะฉะนั้นครูสมมุติว่าสมมุติมันชนะแล้วมันเป็นอย่างนี้ บางที แรง เอฟ วาย เนี่ยอาจจะลงมาข้างล่างก็ได้นะครับนักเรียน เอฟ เอ็กซ์ อาจจะไปอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ นะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปนี้เสมอไปนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้เนาะมันก็ต้องอยู่กับว่า ผลรวมของแรงเนี่ยมันใครจะชนะและชนะไปฝั่งไหนนะครับ มันก็จะส่งผลต่อ ต่อรูปแบบของตรงนี้ นะครับ อ่ะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าฝั่งลบชนะนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ผลรวมของของฝั่งลบชนะ เวกเตอร์ เอฟ เอ็กซ์ ก็จะมาฝั่งนี้นะครับมันก็จะมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผลรวมของเวกเตอร์ เอฟ วาย ชนะมันก็จะลงมาข้างล่างงั้นแรงลัพธ์มันก็จะพุ่งลงมาข้างล่าง นะครับ แต่ขนาดหาอย่างนี้นะครับ หาด้วยตัวนี้เหมือนเดิม นะครับ ขนาดเป็น ขนาดจะไม่ติดลบนะครับ นักเรียนจำไว้นะ เครื่องหมายลบบวกที่เกิดขึ้นของกระบวนการ รวมรวมแรงในแนวแกน x กับแกน y เนี่ย จะบ่งบอกทิศทางของเวกเตอร์ของแรงลัพธ์ที่จะกระทำ นะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะไปทางนี้ก็ได้นะครับ ไปทางฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ นะสุดท้ายแล้วเธอก็ต้องเอาหางต่อหัวตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วทิศทางของแรงลัพธ์ไปทางไหนนะครับ เดี๋ยว ก็คงจะเจอในตัวอย่างแหละนะครับ แล้วก็ใช้สมการของพีทาโกรัสในการหาแรงลัพธ์อีกทีหนึ่ง จบนะครับในกระบวนการหา นะครับ แรง ที่ แรงลัพธ์เมื่อมีแรงกระทำมากกว่าสองแรง นะครับ ครูสอนทุกรุ่นก็เหมือนกันแหละนักเรียน สอนแบบนี้แหละนะครับ แล้วรุ่นพี่เราก็อดควรเหมือนกัน แต่เราถือว่าโชคดีนะเนี่ยนะครับ มีวิดีโอเก็บไว้ดูได้นะครับ อ่ะ ใครอยากเก่ง เรื่องนี้อยากเป็นวิศวะนะครับ อยากจะเรียนฟิสิกส์ให้รู้เรื่อง ถ้าเธอได้เรื่องนี้ เธอเข้าใจเรื่องนี้ มันจะทำให้เธอได้เรื่องของคณิตศาสตร์ด้วยนะครับโหหลายซับหลายต่อเลยครับ โชคดีหลายซ้อนเลย ก็ลองฟังดูนะครับ ลองทบทวนดูนะครับ เผื่อจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีขั้นตอนที่ทำนี่เป็นเป็นส่วนที่ครู คิดเอาเองนะครับ เป็นกระบวนการที่ครูใช้ในการทำโจทย์เหล่านี้นะครับ ก็ผ่านการกลั่นกรองมาจาก จาก ความรู้ของครูเองนี่แหละนะครับ แล้วครูก็ใช้ในการเรียนมหาลัยมาก็แบบนี้แหละครับ นะ โอเคครับ ในสสวทเขาสอนอีกแบบหนึ่งเนาะ ครูก็สอนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เลือกเอาตามความเข้าใจของนักเรียนกันแล้วกันนะครับ ถ้าถึงตอนที่ครูให้แสดงวิธีทำ ครูเข้าใจครับว่าเธอเอาแบบรูปแบบมาจากไหนเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าครูจะไม่เข้าใจนะครับ อ่ะอันนี้ครูก็นำเสนอ ในแบบของครูนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ โอเค ตั้งใจเรียนเด้อ